สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชโยนะคะ ใครที่มีความสนใจในเรื่องของโลกออนไลน์ และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะคะ วันนี้เรามีคอร์สพิเศษนะคะ ที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคะ มันยากในการเริ่มต้นแต่เรามีวิธีการนะคะ คอร์สนี้มันจะช่วยให้คุณเปิดสมองและเปิดโลกทัศน์ในเรื่องของโลกออนไลน์ 98 บาทโดยตรงนะคะ คอร์สนี้คุณจะได้เรียนกันสดๆ ตรงผ่านโปรแกรม Zoom เวลาทุ่มถึง 4 ทุ่มทุกวันนะคะ 5 คอร์สที่คุณจะได้เรียนตอนนี้นะคะ 1. คุณจะได้เรียนในเรื่องของเพจ สร้างเพจยังไง run เพจยังไง 6 เสาเข็มหลักของเพจคืออะไร คุณจะทำให้เพจของคุณปังเป๊ะเวอร์อลังการแบบไหนนะคะ เรามีความรู้ให้กับคุณนะคะ ผ่านโปรแกรม Zoom ข้อที่ 2 นะคะ คุณจะได้เรียนในเรื่องของการยิง ad โฆษณาระดับอนุบาลจนถึงระดับ advance ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็สามารถเริ่มต้นก้าวพัฒนาตัวเองวันละ 1% ไปกับเราได้เพื่อความ เก่งปังของตัวเองนะคะ คุณจะได้เรียน ad โฆษณาจากกูรูผู้รู้ เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละ 1% ยังดีกว่าการทำให้คิดเองใช้สมองตัวเองคิดทั้งชีวิตนะคะ คอร์สที่ 3 คุณจะได้เรียนในส่วนของ ภาพและวิดีโอการตัดต่อการตกแต่งการทำภาพสวยงามออกมาจากแอปพลิเคชันไหนบ้างนะ คุณจะได้เรียนกลเม็ดเคล็ดลับเทคนิควิธีการแต่ละแอปจะนำเสนอให้กับคุณโดยตรง ไม่ว่าคุณจะ เป็นหรือไม่เป็นนะคะ คุณก็สามารถ มาเรียนรู้กับวิดีโอของเราละได้โดยที่คุณจับมือทำ คุณก็จะสามารถพัฒนาตัวคุณไปได้เรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 4 TikTok Marketing จากกูรูผู้รู้สร้างผู้ติดตามภายใน 3 เดือน 600,000 คนนะคะ เพราะฉะนั้น TikTok Marketing มีความสามารถยังไงสามารถสร้างยอดขายจากโลกใหม่ของเรา TikTok Marketing ได้อย่างไรนะคะ มันสามารถทำเงินได้แบบไหนคุณจะทราบนะคะ อันสุดท้าย IG Marketing กลุ่มคนที่อยู่ในประเภท โลกของ IG เป็นใครบ้างมาจากไหน IG เป็นงานขายภาพ เราจะต้องทำแบบไหน เพื่อให้ โลกธุรกิจของเราเป็นไปได้อย่างมีความสุข และเราสามารถทำงานเนื้องานราคาแพงงานออนไลน์ได้จริงจังนะคะ นี่คือคอร์สพิเศษที่เรามานำเสนอให้กับทุกท่านที่ สนใจและอยากคว้าโอกาสนั้นไว้ด้วยราคา 98 บาท ติดต่อโค้ชโยนะคะ @ID Line 0839063686 คุณจะให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้วันละ 1% ดีกว่า นั่งคิดใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ